วันนี้มาเจอคนงามอีกแล้ว
ไม่ไม่ใช่รถจะเสีย
หืม
ไม่ใช่รถ
เหรอไหนคนไหนแฟนเจ้าชี้ให้ดูหน่อยสิ
ว่าจะเย็นๆเนี่ยเอาเอาไปทิ่มมันเย็นๆตอนนี้ละ
คนนี้
อืม
คนนี้แฟนใคร
น้ำใหม่
มาใหม่
เออ
แฟนสีตาเหรอ
อืมอืม
แล้วแล้วคนไหนแฟนพี่คิม
ไม่ไม่หาคนเนาะ
หาคนคุณแฟนพี่คิมแล้วเจ้าเป็นแฟนใคร
ไม่เป็นไร
ไหนสิไปพาไปดูหน่อยคนไหนแฟนเจ้า
กินหนังมาคอย
ต้องยืนโชว์นัยนาต้องยืนโชว์นะใส่ชุดสวยขนาดนี้เอา
ใจ
อันไหนยืนโชว์ใส่ชุดอะไรวันนี้น่ะ
มาจับแยกคอยแล้ว
ใคร
อืมโยมยอมจับแยกไป
ใคร
จับแขนคอย
ใครจับแขน
อืมโย
ฮะใครจับแขน
เอ้ย
ผู้เบา
ไม่เลย ยอมยอม
บักดม
เอออยากจับแยกเข้าไปแต่ต้องอยู่
เอายืนดูชุดหน่อยสิ
โอ้จับมัน
ยืนดูชุดหน่อยสิ ยืนดูชุดหน่อยนัยนาโชว์ชุดหน่อย โชว์หน่อยชุดน่ะ ใส่ชุดอะไรวันนี้น่ะ เอาลุกขึ้น กางอันหัวกับโปรงทำไมได้มัดไว้ เสื้อตาอะไรไหนแขนเสื้อดูแขนเสื้อสิตาอะไร ไหนไหนแขนเสื้อไหนยี่ห้ออะไรไอสังกัดหน่วยงานไหน
สำนักงานที่ดินของเรานะคะ เปิดโอกาสให้นัยนาเข้ามาหาเศษหาเลยกับผู้ชายได้ตลอดเวลานะคะ เป็นศูนย์ราชการสะดวกของนัยนา
ไม่จะไปนั่งนอน
อืม
ไม่ถ่ายกันได้ ไป
นะ
ใครสวยใครสวยนัยนากับป้าพึ่ง
ใครสวย ใครงามอยู่บอก
ผมจะไปตั้งอยู่
สีใส่เจ้าของ มัดผมทำไม
ผมจะตั้งเก่า
สังกัดหน่วยงานไหนคะ
ไม่ได้สระผมเหรอ
สังกัดหน่วยงานไหนคะ
นี่ไงอันนี้กับพอร์ตไว้เนี่ย
ไหน ทุกอย่างต้องมัด
อืม
ไม่ว่ามาเป็นมันหลวม
มันหลวมคอเสื้อก็ต้องมัดนะคะ
โอ้มัน
เออ
ทุกอย่างต้องมัดค่ะ
เป็นคนรัดกุม
ถ้าถ่ายนี่ถ่ายกันได้เนี่ย
นะ
กำลังถ่ายวิดีโอเนี่ยกำลังถ่ายเอาถ่ายต่อถ่าย
ได้ได้ วันนี้มีป้าพรมาเยี่ยมนะคะป้าพรมาเยี่ยมนัยนา
ใน นัยนาคนสวย
นัยนาคนสวย
ประจำอำเภอ
อืม
สวยประจำอำเภอสวยยืนหนึ่งสวยยืนหนึ่ง
อืม สวยยืนหนึ่ง
สวยที่สุด ทั้งสำนักงานแฟนนางหมดเลย
อืม
แบ่งไหมคะ
ไม่ได้
แบ่งไหม
อืม
แบ่งให้สักคน
แบ่งให้ป้าพรหน่อยป้าพรก็ไม่มีแฟน
ป้าพรก็อยากได้แฟน
อืม
แบ่งคนไหนให้อาชี แบ่งบอกเลยว่าจะให้คนไหนป้าพรก็จะได้ไปจีบเอานัยนาจะแบ่งคนไหนให้ อ่ะดูดูซิดูซิจะแบ่งคนไหนอ่ะอ่ะดูดู
แล้วที่ถาม
แบ่งคนเสื้อสีขาวให้ใช่ไหม
เออ
ใครเสื้อสีขาวที่
นี่ เป็นอากาศ
ใครเสื้อสีขาววะ
นางไม่รู้สีหรอก แต่นางรู้จักชื่อส
นี่เป็นอากาศนี่
ี
ใส่หน้ากากก็ใส่ทุกคนน่ะ
เออ
แบ่งให้ค่อยคนนั้นใช่ไหม
นี่
แบ่งพี่คิมให้ค่อยไหม
เออ
พี่คิมให้ค่อยไหม ไม่พอใจให้
ประมาณว่า อย่างนี้ก็อาจจะเป็นสีขาวได้ หรือจะเป็นสีแดง สีเขียวอะไรอย่างนี้ก็ได้
อ่า แล้วที่ใส่นี่สีอะไร สีอะไรคะ
งอนแล้ว
งอนแล้วข่อยบอกเอาดอก
ไปถามปั่นผู้ชายจั่งใด
ถามถามแบ่งผู้ชายบ่ได้เลย
อืมบ่เว้านำแล้ว
เครียดบ่คะ แบ่งบ่ได้เลยบ่คะ
<laughs>
ผู้ชายนี่แบ่งบ่ได้เลยบ่คะ สิเอาผู้เดียวบ่คะ อืมเอาแบบนั้นเลยบ่คะ
เดี๋ยว
เอาผู้เดียวนั่นล่ะ
ไม่แบ่งดอก <laughs>
บ่แบ่งดอก อ่ะนายนาสวย
เจ้า
แล้วกินอย่างมาให้จะส่งเสื้อให้กิน
ไปตรงนั้น
โบส่ง
ใคร
พี่คิม พี่คิม
พี่คิมเหรอ
อืม
เอาเป็นเลขาเหรอนี่
มาช่วยส่งให้
อืม
เหรอ
เออ
โอ้ยบุละเงิดบุละเงิด
<laughs>
ผู้นั้นก็มักข่อยผู้นี้ก็มักข่อย
จะส่งเสื้อส่งส่งให้
อืม
ผู้นั้นก็มักข่อยผู้นี้ก็มักข่อยไมแต่ได้ผู้มักเพิ่น
อืม
บอกเขามามักขอพรบ้างดิ
อืม
ขอพรก็อยากมีแฟนน่ะ ไหนคนไหนแบ่งให้ก็บอกมาเลย
ไม่ได้หรอก
บอกมาเลยจะแบ่งคนไหนให้
เป็นหน้ามาจากเจ้า
ฮะ
ลำพร
คนไหนมักขอพรคนไหน
หมอหน้า
หัวหน้าหัวหน้า
หัวหน้าหัวหน้าเดี๋ยวจะบ่เอาบ่
เออ เออ
อืม
อ๋อจะให้ค่อยแมนบอ
ให้มา
เออให้ป้าพร
เออ แบ่งหัวหน้าออฟให้
โอเคเลยนะให้ป้าพรเลยนะคนหัวหน้าน่ะ
เออ
ตกลงกัน
เออ
อ่าโอเค bye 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 bye
<laughs> บายบาย